ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ PUBG แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
ครับผมเอ้าแล้วดูฮะด้านหลังยังไง
วัลระยะอยู่ฮะโนด้าเข้าหัวด้วย
โอ้ยโดนด้วย
โอ้โหย
โอ้ยแล้วโดนอีกหนึ่งนัดด้วยล่วงไหมล่วงไหมยังไม่ล่วงครับผมลิลิกก็
เฮ้ย นี่มาดูเมอรินมอร์กับอิลูมิเนตกันบ้างครับผมเป็นโยชิได้คิวมาเอเลนาเอพีโดนน็อกจากโรเทเจอาร์อีกหนึ่งไฟ MSC กับเซเวียเข้ามาชิดแล้วแล้วเป็นอิโรนิกปิดงานเซเวียจบ 16 แบบนี้ไม่ดีเลยโซนออกขวามาเซนซีเปิดน้องได้หนึ่งแล้วลากตัวๆจากเกมไปยังเก็บไม่ได้ครับแต่เมอรินมอร์แล้วสะบัดมาจังหวะนี้แต่มีเทคนิคมาช่วยเซนซีนไว้แล้วสุดท้ายเมอรินมอร์โดนแจมมาจากไกลๆแวนโอซิก้าครับผมควักโมโลทอฟมาบอสเซนปาไปที่สโมองแต่ว่าดักแมนอยู่ขวาน็อกครั้งที่2แล้วฮอนโบย่าโดนระเบิดไปเมื่อสักครู่นี้เลือดดำกระพริบมาแล้วสกอตตัดจูริโอน็อกดาวน์อีกหนึ่งคนครับผม MITS โดนตีจากเพอร์โมมูลและเอ็กซ์สกอตโดนสวนมาจากฮอนโบย่าไอ้คุณเซียตัดเอ็กซ์สกอตได้บอสเซนกับจัดโมเมนต์ฮะค่อนข้างไกลนะจัดโมเมนต์โดนคอมาจากไกลๆแล้วฮอนโบย่าโดนสเปรย์กลับไปจากบอสเซนนะ
ครับผมตรงนี้ฮะ
แล้วอีลุย
แล้วอุ้ยไหลเข้ามาหาโกลเด้นแคทแบบนี้เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหแม็กโซนัสกับซิกแซก combo กัน
แวนโอติก้าเดินมาแล้วอีโรนิกเห็นสเปรย์โล่งขนาดนี้แวนโอติก้าตู้ยากแล้วโดนสแนปยิงเรียบร้อยครับผมเหลือคนเดียวเป็นแฟดครับเดเทดเกมมิ่ง
แต่ดูกำลัง smoke กำลังจะหมด
สมองกำลังจัง
smoke กำลังจะหมดในอีกประมาณ5วินาทีเจ้าแมนไปได้เอ็กซ์กอนน็อกดาวน์ที่2ขึ้นรถมาเรียบร้อยครับผมซิกแซกฮะโอ้ยดุ้งเลยครับผมจังหวะนี้แล้ว3ครับผมได้ไป1
ครับผม
kill ฮะ
แอนตาติกฟ็อกถ้าเกมนี้เขาทำ chicken dinner ได้เนี่ยจะแซงขึ้นมาเหมือนกันนะครับตรงนี้จันโมเมนต์คอเข้าหัวสวิตไปที่8ครับเพอร์เพมูด
โอ้ย ใช่ครับก็เป็น2ทีมที่เราทายไว้นะจับมือกันออกไปเลยนะผมตรงนี้แล้วเจเยอร์สุดท้ายไปได้ตองเคครับผมตอนนี้เนี่ย MSC ก็ยังได้เปรียบอยู่นะแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เจเยอร์ส่งจากกุลอฟลงไปนอนก่อนแล้วตามไปด้วยอีโรนิกโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับผมแล้วเคาะไปเคาะไปมี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
damage ด้วยสวิตเก็บแจงกูล้อไปก่อนครับผม
ปิด เอาแล้วไม่ไหวแล้ว M4 เคาะต่อเคาะบรรจง
เห็นแล้ว ยังไง
พยายามปิด
นี่กระสุนในแม็ก M4 ก็กำลังจะหมดตามไปเหมือนกัน
เฮ้ยเอา
กำลังจะหมดตามไปเหมือนกันเอาหมดตัวเลยออินไปเลยช็อตนี้
ให้ได้ เอาอีกเอาอีกก็เข้าหัวไปด้วยโยชิเมบุรี หลบไปรถซ้ายก่อนนะผมนี่ไงยิงเพลินๆผมตัดมาวารักเห็นเจเยอร์ก็เห็นแล้วเคาะ 2 ตัว
อ้าวปาระเบิดเปิดจุดมาแบบนี้อู้แต่ว่าวารักครับผมหูยิงค่อนข้างชัวร์เลยทีเดียว
โอ้ย คูณ 2สยองไปดิ
แล้ว ปาระเบิดมาช็อตนี้ยังไม่เข้าใกล้ครับผมอยากเข้ามาโอ้มีทุกอย่างปาหมดแล้วครับผมนี่ขาดแค่พระบนคอเท่านั้นเองนะที่จะปาออกไปปาหมวกไหมปาหมวกปาเกาะปาออกไปหมดสเปรย์ไปแถมไปอีกหนึ่งวารัก
เรียบเฮ้ย 1-3ไม่ถือว่าลุมโอ
นี่ไง้
ยจังหวะ reload พอดีครับผมวารัก
เอ็นตัติกฟองนี่ยังไม่ขยับเข้ามาโอ้ย
ถอยมา
โอ้ไม่ได้ครับ
เยอะๆบอกถอยมาก่อน
อีกนิดเดียวเพื่อน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเพื่อน
ได้แล้วได้แล้วจึ๊ก
จึกจึกจึกโอ้ยโอ้ยนิดนึง
เอ้ยไม่ได้ อีก
คำนวณผิดชีวิตเกือบเปลี่ยน
เกือบไปครับผมแม่
แล้วโยชิยังไงอีกทางด้านหนึ่งคิวตีโดนตัดออกเกมไปจิกุโยไปได้โยชิมินบุรีตัวได้เปรียบจัดๆครับผมเอทีเบนยังไม่ตายด้วยแล้วโรนิเต็ดมาเทสมาแล้วจิกุโยไปได้อิโรนิกครับผม
เอาแล้วฮะ โลติเตตคนสุดท้ายแล้วขอเก็บงานก่อนจะไม่ยังเก็บไม่ขาดครับผมโลติเตตจะเอาคิวได้ไหมแล้วเนินมันปีบไปแล้วโดนลุม3ก็บอกไม่ได้คิวนี้มาแล้วเป็นแอนตาติกฟ็อกคว้า chicken dinner 5 kill ครับ มาเจอกันเวก้ากอสกับอิมูมาแล้วว่ารักจอดรถแบบนี้ไม่ดีเลยครับผมเวก้ากอสปาเนตเข้ามาแล้วออกทันนะผมแต่ว่าเกือบออกมาโดนอีกหนึ่งลูกอิมูมาไหลมาจังหวะนี้แล้วเวก้ากอสยิงทีหลังแต่สวนกลับไปหายเลยครับอิมูมานี่ฮะ โอ้ first shot วางลำตัวไว้ก่อนเลยครับผมไม่ได้ปั๊มเลือดไม่ได้ปั๊มเลือดแล้วมุมนี้ต้องดู first shot มาอีกหนึ่งแล้วบอชิเวกาก่อนแล้วเรียบร้อยหลังแตกไปจากบอชิแล้วเก็บอีกหนึ่งศพเลยครับผมอิลูมิเนตเหลือ2คนครับผม
เจ้าแมนก็ผมน็อกดาวน์ไปแล้วตรงนี้ปูชิว
เอาแล้ว ดักแมนวิ่งจุกมาขาดนัดเดียวลุงบูชิวทำได้จังหวะนี้แล้วคอสแมวเก็บเจ้าแมนออกจากเกมไป และตองเค
2K
พีขวามาสเปดลากบอลเซนไปก่อนหนึ่งแล้วหนีมาผมให้เพื่อนคอด้านนอกนี่ฮะออกมาชาร์จไม่ได้นะผมมีตัวดักอยู่ด้านบน
โอ้ไม่มี frag grenade ครับผมตรงนี้ฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูครับ มีปาระเบิดมาโอ้ยแล้วนอนแบบนี้เรียบร้อยครับผมแหมมันเห็นขาพอดีแล้วเอ็กซ์กอตโผล่มาตองเคได้จัดโมเมนต์แถมไปอีกหนึ่ง
จะทำยังไง มาแล้วฮะ โอ้ย โอ้ย
โดนระเบิดมาแต่ว่ายังใจแข็งอยู่
เพอร์เพมูด
นิวติก้า
ยัด
อยู่ใกล้ๆเอ็กซ์กอต
ระเบิด แฟดแล้วตองเค รอดยากตองเคไม่รอดโดนเนียวติก้าเก็บน็อกไปเหลือเนียวติก้ากับเอ็กซ์กอต2คนครับของเพอร์เพมูเลยครับ
เบรกไว้ครับต้องถอยมาก่อนนะแต่งูล็อบยังรอดไปได้
เฮ้ยแล้วโอมเดินแบบ
เอ้ยแล้วเคาะมา
เดินมาเฮ้ย
โอ้ยิงชัวร์จัดครับจังหวะนี้4 kill ไปแล้วว่าต่อสมพงษ์ปาระเบิดมาจูริโอสุดท้ายไม่ไหวแล้วเป็นน้ำเลยครับผมแล้วตรงนี้เคาะมาเหลือ2คนแล้วนะฮะ
โอ้โห
MIDS ขยับมาแบบนี้อุ้ยโบแท็ก
เข้าวงลำบากมาก เข้าวงลำบากมากแล้วขอดักแมนเลือดไหลตายเป็นศพของลอซาโตเทสซิกไปตัดน้องคอนโบย่าได้สแปมมาสุดท้ายโพแท็กปิดงานในไมเทส
โอ้โห อีกทางด้านหนึ่งปูชิวครับผมไปเก็บ double kill ฮะเป็นแม็กโซนัสกับตองเคนั่นเองขออยู่บอดบาสเป้าซ้อมเป้าซ้อมเป้าซ้อมครับผมนี่ไงโอลิมปัสครับผม
นอนแบบนี้ ได้เปรียบละ
ได้เปรียบสุดๆครับผมมีบ้านให้เล่นถ้าวงบีบซ้ายอีกนี่คือบทพระเอกเลยนะสำหรับเกมนี้
จ่ายแล้ววากาเปิดหัวมันโถจังหวะหมูป่าไหลมาสแปมใส่แล้วถวยๆเอาไปโดนยิงรถระเบิดตายไปเองฮะจะช่วยเพื่อนแล้วโดนเก็บไปอีกหนึ่งทีครับมันโถ
แล้วเอทีเบนไป3โอลิมปัสออกเกมไปเลยครับผมหามุมยิงอยู่เลเยสสเปมาบีลีฟพยายามจะสวน
โอ้โห
โอ้ยแล้วยังไงวันนนท์เข้ามาติดหัว
วันนนท์ โอ้ยติดหัวโอ้โห
โอ้วันนนท์ครับผมสวนมาเรียบร้อยเลยครับผมเลเยสฮะยังไม่คมพอแล้วบีลีฟไปได้ที่เบนแถมไปอีกหนึ่ง
เทเทเกมมิ่งกำลังจะปลดล็อก chicken dinner แรกในเกมที่34แฟดคอฟรีใส่วันนนท์ขาดเม็ดเดียวหันไปยิงบิลีแล้วไม้ตีเก็บวันนนท์ได้ใน damage สุดท้ายแล้วเป็นแฟดช่วยกันยิงจบในอันดับที่3ไม่ยากเลยครับ4-1
มาแน่ๆผมบอกเลยเกมนี้นะครับผม chicken dinner แรกของเดเทดและเรียบร้อยครับผมแม่เดเทดที่ผมทายไว้
ใช่ครับผม แต่ตัดมาที่เมสซี่รอรับรถของบ๊อบลี่อยู่ลากสเปรย์มา40นัด damage ติดคนไปแค่นัดเดียวลากต่อรถควันขึ้นแล้วสะบัดแบบนี้ต้องลงไม่ทันรถเลย JR เปิด first blood ในนาทีที่5ครับโอ้โหแล้วมาต่อที่มันโตหัวแตกตกรถไปแอตแทกออลาว
ใช่ครับผมแล้วลงไหม
และ ลงหนึ่งเรียบ
ล งแบบนี้อิลูมิเนต โอ้โห โดนเคาะอยู่รับอยู่เอทีเบนก็ยิงแจมาเหมือนกันแล้วโมโลตอฟนี่โยชิไปได้เจมซ่าน่ารักโมโลตอฟลงแหล่งเลยครับผมและดูฮะ
โอ้โห
เรียบร้อยครับผมเป็นกล่องพร้อมกับชาปนกิจไปครับผมจังหวะนี้
เฮ้ย โอ้ย
โอ้เรียบร้อยอีกทางด้านหนึ่งเอทีเบนลาเลเยสครับผมมาแจมเหมือนกันครับผม
โดนอีกฮะโยชิไปเก็บ
แล้วตรงนี้วาลักยังไง
ดู
แล้วกระสุนแบบนี้ต่อต้านได้ไหม reload เข้ามากระสุนสามเนี่ยอุ้ยนี่คือวิ่งแบบ
เอ้ยเอา
ปั่นป่วนมากๆตีน้อยแล้วออกมาได้ไหมยังไม่ได้ตองเคมาเทรดได้ไปก่อนแล้วตองเคเก็บวาลักไปครับผม
แล้วไฟตรงนี้เอ็มไอเทสไม่ดีแล้วเวนโอติก้าเปิดหัวจูริโอได้เหลือ2คนเป็นดักแมนกับเอ็กคูเซียกำลังจะน็อกไป1คนแล้วจูริโอโดนเก็บไปก่อนแล้วชาร์จมาจังหวะนี้ดักแมนสวนกันมาปูชิวหงายเลยโอ้มุมนี้ได้ไหมยังไม่ได้ครับ โอ้โหย
แล้วนี่ไง ต้องสามก่อนครับผมถึงจะได้
เฮ้ยเฮ้ย
แท้นี่ไงดักแมนกับเอ็กกูรูเซียครับผมทูแมนเปิดมุมมาจังหวะนี้มาดูดิก้าเหลือคนเดียว
เกมพลิก เกมพลิก เกมพลิก
แล้วทางด้านหลังยังไง ขึ้นรถเรียบร้อยเลยเอ็ดกูลูเซียกับดักแมน
เฮ้ย เฮ้ย และดูฮะมาชาร์จพอดีครับก๊อตแมว เข้ามา4คนเลยโนด้าทิมมาดักแมนกับเอ็กคูเซียจะทำปาฏิหาริย์ได้เหมือน ตอนที่ไปชนะเดเทหรือเปล่า
โอ้แต่ว่ายากขึ้นแน่นอนนะสเปรย์มาแล้วนี่ไงก่อนแมวส่งดักแมนลงไปก่อนเหลือนี่วู
เฮ้ยโดดมา เฮ้ย
ดักแมน
เฮ้ย
double knockdown เอ็กกูลูเซีย3ก่อน3-1 3-2 3-3และสุดท้ายไม่ไหวครับผม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ชัดเจนแล้วโดนเปิดแล้วจากสองสมพงไปก่อนบ้านนี้มีเมจิกถ้าบอกว่าจะเป็น6-4
ไกลๆมีโผล่มาบอสชี้โดนได้เข้ามาสวิตยังไงสุรบีต่อต้านอยู่แล้วกระสุนหมดเรียบร้อยหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอ้า
ไม่หมดเหมือนกันและเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหบอสชี้กับสุรบีครับผมพยายามจะต่อต้านแล้วนะแต่ว่ากระสุนมันน้อยเกินไปแล้วเนียวติก้าเหลือคนเดียวแกะสลักมา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แล้วยังไงแฟด
โยโร
random เลย random เลยเนียวติก้าบอก
โยโร
random เลยเรียบร้อยโดนระเบิดบีลีฟด้วย
เฮ้ย
random เหมือนกันครับผมลูกนี้
เฮ้ยปั๊ม
โอ้โหอย่างมั่วครับห้องนี้แล้วเคซีไปได้โอเลมปัสที่แยกเล่นไปก่อน
เอาจาง
กลายเป็นว่าบีลีฟแอบมุมอยู่
สมกจางนิวติก้าเลื่อนน้อยกว่าพีกมาโอย
สโมกนี่ไง
โอ้ยังไวกว่า
โอ้โห เข้ามาแล้วบ้านหลังนี้จิโกโยอยู่นะครับผม
เอ้ยแตก
ยังไงด้านบนเมทีเบนแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยเหลืออีกหนึ่งคน
เช็คไม่ละเอียดเรียบ
ยังไงครับผมนี่ฮะปีนออกมาแล้วเรียบร้อยฮะคนที่กอนแมวครับผม
แต่ว่า MSC ต้องการรวมไปถึงแอนติกฟอกต้องการใครจะเปิดน็อกได้ก่อนพีกมามุมนี้โดนสองบอลแล้วนี่ครับแอนติกฟอกได้2และสุดท้ายไปทั้งหมดเลยครับผมไวมากๆ
อุ้ย หาย3ทีเดียวเลยครับผมแล้วเป็นแอนติฟอกฮะ
จะมีจอดไหมฮะ จะมีจอดไหมแล้วจอดคู่
จอดวะ ยังไง
MSC แจนคูลอฟจะจอดแต่ลงช้าไปโดนสเปรย์มาต้องลงมาแบบนี้ได้สวนแต่บอสชี้มาสเปรย์เก็บแจนคูลอฟได้ด้านซ้ายจะลงมาเคาะผมโยชิกดมาแล้วจังหวะนี้รีตัดวาระคืนมาได้เหมือนกัน
ก็ยังอยู่ในเฟสมุมแล้วมาอีกแล้ว MSC โดนไหมลอสโตนยิงไปมี damage และเรียบร้อยถวยครับผม
นี่เหินต่อ
นี่ไง โอ้โหขับธรรมดาโลกไม่จำมากระโดดเข้าบ้านไปเลยครับผม
<laughs> แต่ระเบิดย้อยๆใส่ต่อสมบงระเบิดหนึ่งเด้งมาอีกหนึ่งทีแล้วระเบิดเก็บเลลิกไปครับผมแต่ว่าโอมยังรอดอีกหนึ่งลูกอีกหนึ่งลูกโอมไม่รอดแล้วผม3ลูกครับผม2ทีฮะโอมน็อกดาวน์ลงไป เอาฮะ MSC
แล้วบ้านนี้ บ้านหลังนี้
ที่พักพิง
บ้านหลังนี
เรียบ้ถ้าเปิดซ้ายก่อนเรียบ
เรียบร้อยไหมนี่ไงกระโดดด้วยครับผมจะได้ถนัดฮะ
นี่ไง เอาฮะ JKR ต้องรอเพื่อนแล้วครับแบบนี้
เก็บ2ไหมครับ
หัว
ไหล
ตูดไม่ใช่ฮะคนละตับนะฮะ
ไม่ใช่ ครับผมปูชิวย่องมายิงโคนาซี่ไปได้แฟด
หลังแตก
แล้วหลังแตกไหมไม่แตกครับผม
เอ้ย เอาขอปากกาหน่อยครับปากกาหน่อยครับผมเดทเทเกมมิ่งที่คุณเจอไว้นี่
ครับผม รอคอมโบกันอยู่นะครับผมไกลๆมีธนวัฒน์และบ๊อบลีไปได้ก๊อตแมวมีปาแฟดเปิดมาบุรีรัมย์สุดท้ายครับผมส่งมันโทวะออกจากเกมไป
ชิดมาแล้วเปิดจุดแล้วดู AKM ของอีมูมาแต่ไม่ไหวจริงๆรอบนี้เมจิกอีสปอร์ตออกจากเกมในอันดับที่10โดยอามูรี่เกมมิ่งครับเอเลนายโดนกดมาประมาณ40 4ขึ้นแล้ว
ครับ
4ขึ้นแล้วสเปรย์ฟรีสปอร์ตใส่เซนซีนลากมาหนึ่งก่อนอายุมัมเดินมาได้ยินไหมอายุมัมเดินมาได้ยินให้เผาก่อนเลยผมเผาก่อนจะได้ไหมฮะจังหวะนี้ซีเปิดข้างมายิงเรเดียนได้แล้วมุมนี้จะเอาใครจะเอาใครแล้วเก็บเจมส์ซ่านั่นแหละได้ซีสีตวัดมาตวัดตะโขมาแล้วเก็บอายุมัมเป็นดับ
ครับผม
triple knock ของซีแล้วครับ
มาอีกหนึ่งแต้มครับผมสำหรับ AG ธนวัฒน์ซิกแซกไปได้เลนไอปีแล้วบ๊อบลีไปได้โคนาซี่ครับผมซีโดน trade มาเหมือนกันโดยอาร์คโยมามครับผมอ้าวนั้นแปลว่า
เอาขึ้นมาได้
ตัดสินใจดึงกันขึ้นมาได้ฮะแต่ว่าเรเดียนครับผมน็อกดาวน์อาร์คโยมามลงไปหนึ่งครั้งครับผมซิกแซกต้องปั๊มยาไปก่อนแมกกาซี่สุดท้ายเก็บโคนาซี่ครับออกจากเกมไปครับบุรีรัมย์หายไปหนึ่งแล้วตรงนี้ FW จบอันดับที่8ไปซิกแซกพยายามจะ trade ใส่จากเซเวียฟาลอจัดโมเมนต์ส่งอาร์คโยมามออกไปเหมือนกันครับผมแล้วตรงนี้ยังไงซิกแซกโดน
เฮ้ย
trade มาโดยเรเดียน
เซเวีย
กำลังจะขึ้นมาตีน้อยยิงฟรีแต่ว่าเป็นเวก้ากอนครับผมยิงมาแต่ว่าไม่ได้แต้มครับผมเป็นตีน้อยฮะที่ได้แต้มมาต้องเคตรงเอเลนไอพีลงไปอีกหนึ่งคนครับผมตรงนี้
เวกก็ยิงฟรีสปอร์ตอยู่ฮะข้างบนแต่ว่าตัวเองอยู่นอกวงฮะ แล้วเรียบร้อยครับเซเวียจบในอันดับที่7ไปก่อนครับผม
สองทีมครับผมตรงนี้ฮะอาร์มรี่เกมมิ่ง3คนครับผมแอตแทกออราว1คนฮะแล้วออกมาตรงนี้บ๊อบลีอุ้ยหลอดแดงครับผมแต่ว่ายังขึ้นไปซ้ำไม่ได้ธนวัฒน์ไม่ปั๊มครับผมนี่ไงปั๊มยามันเสียเวลาครับผมโอ้โหอยากจะลุกไปซัดมากๆครับตรงนี้สำหรับธนวัฒน์แต่ว่าบ๊อบลีไม่ยอมครับ
เฮ้ย ไม่ปั๊ม โอ้โห ของจริง ของจริงนะธนวัฒน์อ่ะ
แฟดมาอุ้ยแล้วเลือกเล่นลายเดียวกันหวังเททางเดียวเลยแบบนี้แต่ถ้ายืนลายเดียวกันแล้วซ้อนหัวนี่มีปัญหาแน่นอน
ใช่ครับผม คุณมีสิทธิ์
วงจะชนกับ AG ก่อนนะครับผมจากมุมนี้
เอาเดินแล้ว
ขยับเข้ามาเลยครับผมทูเคซี่กับ JKR ยังไงขึ้นมาก่อนเอ้า
เดินแล้ว เฮ้ยงานเข้าแล้ว
นี่ไงตะเบะแต่ว่าเลือดน้อยแล้วแบบนี้เรียบร้อยแน่นอนครับผมเรียบร้อยครับผมเป็นทูเคซี่ฮะเกือบหายเหมือนกันนะตรงนี้สำหรับ AG
26 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป 60 แมตช์เดือด ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 760,000 บาท รับชมและร่วมเชียร์การแข่งขันของไทย ในทาง YouTube PUBG Thailand Official Facebook PUBG